คุณผู้ชมคะบางครั้งการหาร้านอาหารรับประทานเนี่ยนะคะ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ เพราะบางทีรสชาติดีบรรยากาศแย่ แต่บางทีบรรยากาศแย่ แต่รสชาติกลับเยี่ยมก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ทางรายการก็มีร้านอาหารที่มีดีทั้งสองด้านมาแนะนำนะคะ ร้านนี้เขามีสโลแกนด้วยว่ากินปูดูเรือบินค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะที่จะไปรู้จักกับร้านนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามคุณพัดกำแพงเพชรไปที่ร้านเกาะลันตาสุวรรณภูมิกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานสวนอาหารเกาะลันตาสุวรรณภูมินะครับ
ครับ
มาอยู่กับเจ้าของนะครับเฮียสุขุมมีพันแสนนะครับสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียครับ
ครับผม
ยืนดูอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเฮียเนี่ยจบมาจากพ่อช่าง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำงานประติมากรรมพอมาเปิดร้านอาหารเนี่ยก็เลยสะสมพวกงานประติมากรรมจากประเทศต่างๆคุณพัฒน์จะสังเกตว่าเราสะสมเป็นเกี่ยวพวกม้าซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ อ๋อ ทำไมต้องเป็นม้าด้วยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยม้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ กล้ามเนื้อทุกอย่างสรีระของม้าเนี่ยจะสวยมากเขาจะสังเกตว่าเป็นม้าส่วนมากจะเป็น8ตัว
ครับ ความหมายของเลข8ก็คือ
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยแบบไม่สิ้นสุด
infinity ครับผม
ทางด้านหน้าร้านนะก็มีอีก
ใช่มีครับผม
มีอะไรบ้างครับตรงนั้น
ก็ส่วนมากก็เป็นงานแกะไม้มาจากประเทศจีน
ครับ
นะครับเป็นม้า นะครับเป็นปู ซึ่งร้านเราเป็น concept กินปูดูเรือบินอยู่แล้ว
เฮียถึงเอางานประติมากรรมเนี่ยมาไว้ที่ร้านเพื่อจะให้ลูกค้าได้ชมหรืออะไรยังไงฮะ
จริงๆงานแต่ละชิ้นคุณพัฒน์ก็สังเกตว่ามันหาดูยากนะครับ
แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทำจากเมืองไทย
ใช่ครับก็มีอินเดียจีนแล้วก็บาหลี
แล้วนอกจากนั้นยังมีหงส์
หงส์ใช่ใช่ที่ร้านตั้งแต่เปิดมามันมีหงส์ขาวอยู่แล้วกับหงส์ดำอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ช่วงนี้น้องใหม่ก็คือหงส์คอดำคอดำซึ่งตอนนี้เมืองไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ
หงส์ คอดำ
7-8 ตัว
โอ้
นะครับแต่อยู่ที่นี่4ตัว
ทำไมต้องเอาหงส์มาไว้ที่เกาะลันตาเพราะว่าอะไร
คือเชื้อสายจีนเนี่ยจะหงส์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่อะไรที่ดีๆเวลามันว่ายเข้ามาหากันเนี่ยมันเป็นรูปหัวใจเวลามันชนปาก
คอมาชนกันอย่างนี้
เล่นกันครับ
เริ่มหิวแล้วครับ
หิวแล้ว <laughs> ครับผม
เมนูอาหารอยู่ไหนครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเตรียมไว้ด้านนู้นเลยครับคุณพัด
อยู่ที่เรือนอะไรครับ
เรือนมีพันแสนเรือนมีพันแสน
เรือนมีพันแสน
ครับวันนี้เตรียมกุ้งเตรียมปูเพียบเลยครับผม ครับ
ไปเลยครับไปเลยฮะ
ครับ
และตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ตรงเรือนมีพันแสนนะครับพร้อมกับอาหาร โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเฮียครับ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้กุ้งซอสมะขามปลาสำลีเผากระเทียมโทนส้มตำปลาแซลมอน
โอ้โห
ปูไข่หลนซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนี่กุ้งแม่น้ำครับ
อะไรครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ
ที่เป็นท็อปฮิตนะฮะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากเมนูที่คุณสุขุมแนะนำแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ ปูเนื้อผัดขึ้นช่าย ขั้นตอนแรกนำปูไปลวกให้สุก ผัดขิง ใส่เต้าเจี้ยว เติมน้ำซุป ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม เหล้าจีน ใส่ขึ้นช่าย พริกชี้ฟ้าแดง ตามด้วยเนื้อปูที่ลวกไว้ เป็นอันเสร็จแล้วล่ะค่ะ
ครับ
โปรโมชั่นให้เป็น
gift voucher 500 บาท 20 ท่าน
ทิป
ท่านต่อไปรับบัตรรถไปบอกว่ามาจากรายการ
10%
ครับผม
เส้นทางมาร้านครับ
ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพ
ครับ
นะครับ เข้ามอเตอร์เวย์
ครับ
สังเกตถนนกิ่งแก้ว ลงกิ่งแก้วถึงเลยครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
เจ้าของร้าน
ครับ
สวนอาหารเกาะลันตาสุวรรณภูมินะฮะเฮียสุขุมมีพันแสนนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะขอบคุณ
ครับ ครับผมมากครับ ครับ
แฟรนไชส์กาแฟสดไล่ช่อระดาด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับครับผม
ครับ ครั บ ครับสวัสดีครับ
แต่ละเมนูนี้น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะ แถมบรรยากาศก็ดีด้วย ถ้าพาครอบครัวและเพื่อนฝูงไปรับประทานรับรองว่าประทับใจกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง 5